ว่าเราป่วยนะครับ เฮ้ย เล่น Facebook ได้ไหมเนี่ย เย้เล่น Facebook ได้ด้วย Subtitle I just since you probably forget
Forgot to hit send.
เฮ้ย ลืมส่ง อ๋อ ต้องส่งเมลโอเค
Does it matter? I already told him about it.
ได้เลย ส่งเมลไปเลย
Better late than never.
Inbox into graphic thank you again in our research โอเค เราเข้าร่วมกับโครงการวิจัยอะไรสักอย่างนะครับ ในแลบที่โทรอนโต และเราก็กำลังป่วย มาไปคร่าวๆพื้นๆ ตอนหลอนๆค่อยแกล้ง แน่ๆๆไอทีคลาสเกมมิ่งวางแผนกับเพื่อนในชาวแชทนะครับผม อยู่ในนี้ปะวะยาน่าจะอยู่ใน ใช่ปะวะ ไอ้เฮียหยิบมาแดกดิ อย่าทำหล่นหาพ่อมึงเหรอ Press and hold R and move button to rotate object อ๋อ ซูมได้ครับกด R นี่มันสเปรย์ดับกลิ่นขี้เต่าปะวะ ไม่ใช่ กูแดกไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ ยาสีฟัน ยาสีฟันใช้แล้ว ยาสีฟันตาดอกบัวขี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นไวอาก้าเจลหล่อลื่นนะครับผม ที่เอาไว้ควงตูดแลบเบียร์กับคายเวลี่เอาทิ้งส้วม เฮ้ <laughs> ยหยิบกูจะทิ้งส้วมอ่ะ ทิ้งส้วมกดอะไรวะ นี่หยิบขึ้นมาดิสัตว์ ขึ้นมาขึ้นมา drop ลงไป <laughs> เออเฮียหนุกว่ะ นี่มันเป็นเกมตลกชัดๆโซฟนะครับ โอ้บัดโซฟจริงๆเลย ใส่ลงไป <laughs> โอ้ยเฮียผมเชื่อว่าตอนเด็กๆพวกคุณเคยเล่นยังไม่ต้องมาปฏิเสธเลยนะ นี่อะไรเนี่ยแหนบ เอาไว้ถอนขนจักรแลนะครับ ใส่ลงไปด้วย <laughs> เหี้ยมึงใส่ตาสั้นเหรอ หยิบขึ้นมา โอเค นี่เกม horror จริงเหรอวะ มันตลกเหมือน Postal เลย โอเคพอเถอะ <laughs> Soma คือเกมตลกนะครับ ไอ้ไฟ อ้าวไอ้เหี้ยกูอยู่ตั้งนานมืดๆแม่งเปิดไฟได้ไม่บอก กล้องถ่ายรูปเยสโดนิคอนปะวะ DSLR ซะด้วยเยส แล้วถ่ายกดอะไรเนี่ย อ๋อถ่ายต้องไปที่ห้องน้ำครับทุย โอเค ในเมื่อมึงเป็นกล้องมึงต้องถ่ายได้ โอเค เราเอามันไปถ่ายกันดีกว่าครับ ถ่ายไปเลย <laughs> มึงจะเอากี่ถ่าย จอใหญ่ไม่กลัวกลัวผีเยอะ อย่าเพิ่งไม่ต้องกลัวหรอกตอนเนี้ย Mapping Mind หนังสือเกี่ยวกับสมองครับผม Wiltech Albert Jackson แล้วกูเปิดได้ไหม อ๋อ นี่ไง เยโดคนที่อะไรอ่านหนังสือแค่หน้าปก ทิ้งไปเลยกาก เอาไปไหนละ หยิบอ๋อหยิบกูจะหยิบไปทิ้งหนังสือ เอ้ย หยิบไปทิ้งชักโครก ตู้ยากูอยู่ไหนเนี่ยเปิดไฟก่อนเปิดไฟ เฮ้ย อะไรวะ จดหมายนะครับซิมอนจาเรตจากไควา เอ้าแล้วเปิดซองจดหมายกดอะไร เพื่อ ต้องกดอะไรวะ พี่เบเล่นอีหยังคะอ๋อ Counter Strike ครับผม ไอ้ยะเปี้ยงเปี้ยง B31 B13 B6 B7 6 2 4ไอ้ยะใช่ใช่ ผมนี่ซื้อเสื้อแรปเอกเลยหรือมีเฟรนช์ฟรายเหลือ หยิบได้แค่บางอย่างนี่อะไรวะเนี่ย pan พิซซ่าอ๋อพิซซ่าพับนะครับผม เดี๋ยวแต่ซอง อยู่ในตู้เย็นปะวะ
Fast food.
มีแต่ฟาสต์ฟู้ด
Should buy something healthier on my way home.
กูน่าจะแดกอะไรที่มีสุขภาพดีๆหน่อยนะ อะไรเนี่ยบะหมี่ หมี่กะหลอยนะครับผม หมี่กะหลอยหมอยสีเขียว หมอยกะหรี่เอาวางไว้ตรงนี้เผื่อสัมภเวสีลูกเทพจะมาแดกวางไว้ <laughs> โอ้ยมีหลายห่อซะด้วย อะไรเนี่ยโคเคนเหรอ โอ้กะหล่ำเดือนนะครับผมดูที่ชาวแชทจะแก้ให้ไหมชาวแชทแก้ไหมกะหล่ำเดือนเปล่าเนี่ยกะหล่ำเดือนเปล่า เดี๋ยวดูมันจะต้องกะหล่ำปีมาสักคนหนึ่งอะ <laughs> พิซซ่าพิซเซเรีย โอ้โหไอเกมนี้แม่ง มึงได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่วะ
There it is.
เออเจอแล้วไอ้เหี้ยกว่าจะเจอโอ้ Use an object you have acquired press คลิกขวา when the item display on the screen เป็นรูปปากแดกได้ กระดกเข้าไป กระหล่ำวันกระหล่ำปลีนั่นไงมาแล้วกูบอกแล้วมึงต้องต่อกู โอเค
Feels like milk, but the taste,
รสชาติเหมือนนมเลยแต่รสชาติเหี้ยเหมือนดูดตูดอูดอยู่เลย
it's like sucking on a penny.
กูก็พากไปเรื่อยแล้วต้องทำไงต่อครับออกไปได้ไหม ออกได้ด้วย yes กูจะออกไปต่อยคนปั๊บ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  you have hand <laughs> hand เอาไว้อย่างงี้ hand job โจโจ check it out man เอ้ากูมาอยู่นี่ละ
Nothing works anymore, I tell you.
เดินไปต่อยไอ้เหี้ยดำขายดาบตรงหน้าได้ไหมเนี่ย
Conservative, my ass.
Next station Osgood สถานีต่อไปนั่นน่ะอารมณ์นี้ครับรถไฟฟ้ามาหานะเธอ เฮ้ยเสียงโทรศัพท์อีกแล้ว
It's all a lie.
โทรศัพท์กูอ่ะอยู่ในรถไฟต้องเล่นโทรศัพท์นะครับ
Lie.
กูไม่รับไม่มีปัญหาอะไรป่ะไอสัตว์กูเก๋าเว้ย กูไม่รับ
Won't find me in a
ไม่รับมึงจะโทรมาอีกเปล่า <laughs> กูไม่รับกูขวางโลก <laughs> ปกติคนอื่นเขาต้องรับสายนะครับแต่กูขวางโลกครับ อ้าวไม่โทรมาด้วยดีว่านอนสอนง่าย เปิดประตูแล้ววาร์ปนี่หว่า ไอ้ดำดูโดจินอยู่เฮ้ยแบ่งมั่งดิ <laughs> โหอะไรวะแค่นี้เอง รถไฟฟ้ามหานรก <laughs> สถานีต่อไปป่าช้าเอ้าเฮ้ยอย่าเพิ่งแช่งกันดี ให้กูเล่นก่อนนะครับอย่าเพิ่งส่งไปป่าช้าครับ เป็นการเล่นเกมผีที่เกรียนที่สุด Pink Demon ไฟเอาพี่ฝ้ายสวัสดีครับ ยกมือไหว้ครับพี่ฝ้ายพี่สาวผมเองสวัสดี
Hello? Dr. Munshi?
ด็อกเตอร์ซูชิ <laughs> เนื้อเรื่องกำหนดเอง สวัสดีด็อกเตอร์ซูชิ วันนี้ผมต้องการซาชิมิ เพื่อไม่ให้เจ็บจิมิเวลาซ้ำกัน
Where is everyone? Thought this place would be busy.
ไปไหนกันหมดวะเนี่ย ที่นี่คงจะมีเรื่องกันใช่ไหม เละชิบหายหมดเลย อ่ะกูแดกน้ำหน่อย แดกไม่ได้ เฮ้ย แดกได้นี่ น้ำร้อน มีน้ำร้อนก็ต้องมีน้ำเย็น น้ำเย็น โอ้ยเหี้ยกูเล่นอะไรเนี่ย ไปไปไป biometric yes
This is the place, right? It must be.
อ้าวที่นี่แหละ เดวิดซูชิ โอเค กูรับแล้วกันนะไม่ขวางโลกแล้ว
Let's just call Munshi real quick.
โอเค โทรหามาชิ อ๋อ โทรหา
Great.
เชี่ย
His phone turned off.
แม่งเอ้ย บอกแล้วให้ใช้ dtac ไม่ใช่
That's okay. I can figure this out.
อย่าไปพูดชื่อแบรนด์เขา
Dr. Munshi?
ดรมันชิ
Can you hear me?
ได้ยินไหมฮัลโหล
Hello? We need a code.
โอเค กูต้องการโค้ดนะครับ เชี่ยแล้วเนี่ย เหมือนอาร์คป่าวะ5555ไปเลย กดแม่งเข้าไป ไม่ได้ว่ะ กูจะต้องหาโค้ดแถวๆนี้ครับผม เออ ใช่ เกมผีจริงเหรอ คุณก็สงสัยเหมือนผมเลยครับ Japan Ward มันต้องอยู่หลังรูปป่าวะ ตามแนวหนังสายลับแล้ว มันต้องอยู่หลังรูป เปิด ครับพี่ใหม่
Can't give up yet.
อย่าเพิ่งออกไปสิ แปรงทาสี อ๋อ รู้แล้วทำไง เอาไปขูดหาเลขไง ขูดหาเลขครับผม ได้ เราต้องทำอะไรแบบไทยๆครับ ขูดหาเลข ขูดดิสัตว์ ขูดเผื่อมันจะออกมาครับ ขูดหาเลข <laughs> เฮ้ย ใครบอกรหัสวะ 1234 1112มึงจะสั่งพิซซ่าเหรอไอ้บ้า ดูคอมเมนต์แต่ละตัว โอ้เหี้ยขูดไม่เจอว่ะ อะไรวะเนี่ย ลูกเทพก็ช่วยอะไรกูไม่ได้นะนาทีนี้ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ มันต้องอยู่ในโต๊ะคอมแน่ๆเลย ใช่ป่ะ แฮกคอม ไอเดนพีซมาเองครับผม We've got few hour I got hold of Simon Jarrett Let's do this Saw your laptop in reception Are you already there Call me ASAP เดี๋ยวเราจะสแกนหาดูนะครับ We're locked out มันไม่มีว่ะ It's Friday It's not a lot but they see it We could just ไม่มีรหัสให้กูเลย blah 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 ส่งติ่ง อันนี้เปิดได้ป่ะ ในเก๊ะในเก๊ะเออ นี่ไงในเก๊ะบัตโทอะไรวะเนี่ย กล่องดินสออ้าวเฮ้ย ยังกระแท่งแหนม อะไรอะ2501วะวะ กูเห็นแล้วครับผม2501นั่นแน่ ดินสอ เอ้ยหยิบดินสอมาเล่นได้ไหม ดินสอ ดินสอกระดอแมว หยิบได้หยิบไอ้เหี้ย แค่ดินสอแท่งเล็กๆ มันต้องทดสอบนะครับ เขียนได้ไหม ลอง ดินสอเหี้ยอะไรเนี่ย กากว่ะ เขียนก็ไม่ได้คุยโหไอสัตว์ไปไกลตีนเลย สองอะไรนะกูลืมรหัสแล้วสอง <laughs> มัวแต่เล่นดินสอนะครับเดี๋ยวดูก่อน2501ดูซิว่าใช่ไหม2501ว้าว เย้ ให้มันได้อย่างนี้ไม่หล่อจริงทำไม่ได้ครับกูบอกเลย Shift while moving to run ปิดให้เขาด้วย กดสปรินต์ได้ด้วยนะครับ เปิดไม่ได้ กูเล่นฉากไปเรื่อยเฮ้ย First Aid แล้วไม่ใช้ไม่ได้อะกูเจ็บใจที่ต้องมาเล่นเกมผีเพราะคนดูสั่งครับ เอาลาชัดๆมันเอาลาตรงไหนอ่ะ เฮ้ยห้องเซิร์ฟเวอร์ไว้เฮ้ย ขอไว้ห้องนี้ก่อน เฮ้ยเปิดได้เปิดได้เย้ห้อง364อ้าวสวัสดีครับเจอตัวแล้ว
Oh, hi.
ไง
Didn't hear you come in.
โอ้ไม่รู้ว่าเข้ามาไซมอนจาเลตใช่
Simon Jarrett, right?
Dr.
ไหม
Munshi?
ใช่แล้วด็อก เตอร์ซูชิป่ะ
Well, it's just Mr. Munshi,
ใช่แล้ว
but I'm working on it.
ผมกำลังทำ อยู่
Actually, you're helping me right now.
คุณกำลังช่วยอยู่ นะ
Is this part of your thesis work?
เนี่ยเหรอทฤษฎี
Yeah,
วิจัยของคุณ
it's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg.
ใช่ผม กำลังทำงานกับเพื่อนร่วมงานพอล
We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction
เบิร์ก เราจะต้องทำงานเกี่ยวกับ
to help people like you.
สมองเพื่อช่วยคนอย่าง คุณ
Oh, did you take the tracer fluid?
คุณเอา tracer fluid มาปะ
Yes.
เอ้ยคุณกินยัง
Yes, I did.
Great.
กินแล้ว
Well, we can start whenever you're ready.
โอเคเรามาเริ่มกันเลยถ้าคุณพร้อม แม่ยังไม่เริ่มรอกูขอป่วนก่อน เล่นอะไรได้บ้างเนี่ย โคมไฟ เปิดปิดได้ด้วยนะครับ กูปิดคอมมึงได้ไหมเนี่ยมึงไม่ต้องทำละเกมเกินไอสัตว์กูจะได้ไม่ต้องเล่นปิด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 ไป <laughs> นี่
Please, have a seat.
ไม่นั่งโว้ยมึงสั่งกูนั่งเป็นใครฮะไอ้เหี้ย ไปไปไม่เอาไม่เอา
Don't wander around.
ช่างแอร์ใน ตำนาน <laughs> แอนด้า222โอ้ห้องนี้มีไว้ทำอะไรเนี่ยขอกูเกียนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไป
Stop lying.
What the fuck is this พ่อมึงกินอากาศกันหรือไงวะ ดูมีแต่ขวดเปล่าครับ เอาขวดอาจจะชอบกินของว่างครับเราต้องเอาไปให้เขาดูหน่อย พี่เบย์อยู่ตรงไหนตรงนั้นแหละ <laughs> ผมแม่งทรงโคตรเท่เลยแสกกลางอนาจารเปิดเผย
Just have a seat and we'll be out of here in no time.
เอาแดกเปล่าด็อกเตอร์เอาไม่แดกไม่แดก โขกหัวมันไอสัตว์คุยเลยมึงไอ้ด็อกเอาไป
So, what exactly are we doing?
เราจะทำอะไรกันเนี่ยด็อกเตอร์
We're going to do a scan of your brain.
เราจะสแกนสมองของ คุณ
Then we build a computer model of it
แล้ว ก็ให้คอมพิวเตอร์ทำเป็นโมเดลออกมา
and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized.
โปรแกรม ทำให้คุณรักษาสมอง
In short, develop the perfect treatment for your condition.
พูดง่ายๆ คือ ก็รักษา มึงนั่นแหละ
So it's not just a study, this will actually help me.
มึงจะ พูดวนๆหาพ่อมึง ไอ้แสกกลาง
I should hope so.
ไอ้นกแสก
Otherwise, this would be a huge waste of time.
โอเคมันอาจจะเสียเวลามากเลยนะเนี่ยโอเคกูนั่งเลยครับผม กูอ่านคอมเมนต์ไปด้วยอ่านซับไปด้วย โอ้ยมึนแดกชิบหายแต่ก็สู้ๆแปลคร่าวๆนะครับผม ใครอยากเล่นเบื้องลึกอะไรก็ไปซื้อมาเล่นเอง พี่เบย์ขายเสื้อที่ไหนครับ ขายที่ร้านครับผม ผมไม่ขายที่ท่าน้ำหรอก <laughs> ขายหน้าเว็บ beriffer.net ครับ แล้วก็เข้าไปดูได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเอาละเว้ย สแกนแล้วเว้ย
All right, let me just get this out of the way.
เอาละ เอานี่ออกก่อนนะ
You are Simon Jarrett, right?
คุณคือไซมอนจาเลตใช่ไหม ใช่
Toronto, Canada.
โทรอนโตแคนาดา เดวิดมันชีเกิด 1988 July 16ไอ้เหี้ยเกิดปีเดียวกับกูเลย
Born 1988, July 16th. Right. Nanorgraph, version 6.
ในโลกราฟเวอร์ชัน6อะไรวะไม่รู้
All files in order.
เฮ้ย subscribe วิษณุ
It's just a scan.
084 ขอบคุณครับ ผม
It'll happen as much as getting your fingerprints.
กดล็อกให้เข้าไป
Indians thought cameras would steal their souls.
อ้าวเหี้ยถึงไหนแล้ววะ
So,
<coughs> อ๋อเหรอ
let's hope they're wrong.
โอเคหวังว่าเขาจะพูดผิดนะ
Ready?
พร้อมไหม
Say cheese.
ยิ้มหน่อยชีสกูไม่พูดชีสกูพูด shit ยายหนูก็ดูพี่เล่นนะคะ อ๋อเหรอครับผมเจแปนวอตฝากสแกนคำหยาบแทนยายด้วยนะครับผม คนแก่ไม่ควรฟังครับ เด็กๆควรจะฟังเป็นอย่าง ยิ่ง
What happened?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่คือกูมารับการบำบัดสมอง พี่เบย์ครับเสื้อฮูดจะมาเมื่อไหร่ครับ มีนาอย่าเพิ่งถามเรื่องเสื้อดิว่าเล่นเกมก่อน
Hello?
Hello เฮ้ยโลกคู่ขนานเหรอวะ
Mr. Munshi?
มิสเตอร์มันชี่
Did something go wrong?
เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย เอาแล้วไอ้สัส
This isn't funny.
ไม่ตลกเลยนะเว้ย อะไรวะ เบเกอร์ เบเกอร์ ติดนะครับ เย่ แสงสว่างจงมีแด่เรา เย่ May the fuck be with you
What is this place?
นี่มันที่ไหนกูมานี่ได้ไงวะ
How did I get here?
ไม่เห็นตีนตัวเอง ใส่ได้ไหม
I can figure this out.
กูต้อง แก้ได้
I just need to stay calm.
กูต้องใจเย็นเข้าไว้
No need to make things worse.
ไม่ต้องทำอะไรให้มันแย่ แค่มีแย้สักตัวมาย่างแดกก็พอ แก้วน้ำปลาแก้ว แก้ว adamantium ครับไม่แตก กดได้ไหม กูก็สนไปเรื่อย Service Console Insert Omni Tool to Access Pathos 2 Omni Tool to Access แล้วกูจะไปหา Omni Tool จากไหนวะ Service Console Will Take Using โอเค ไม่ต้องหรอก กูไม่ได้ตาบอดครับ Build Shape and Optimize your Omni Tool with fully customized tool and assistance โอเค Toolbox ของมึงยังจะแปลให้กูว่า Toolbox ไอสัตว์กูไม่ได้ตาถั่ว ก็เห็นเห็นกันอยู่ ขอบทนิดนึงนะครับผม เปิดมีเรื่องแล้วไอสัตว์แล้วกูจะออกไงวะเนี่ย มันเกิดเรื่องอะไรกันที่นี่ อะไรวะ อะไรเนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นด้วย เพราะ Soma คือเกมตลก เฮ้ย sub เว้ย มิสลิฟเฟอร์บริจาค50เอาไว้ซื้อมุ้งกันยุงเวลานอนนอกบ้าน อ้าว ชิบหายแล้วขอบคุณที่อวยพรนะครับผม <laughs> เวลาโดนเมียไล่ออกจากบ้านใช่ไหม Unlock terminal from service console Service console อยู่นู่น คือกูต้องแก้งานสองส่วน เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ Omni Tool เหี้ยอะไร